สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในรายการ Koyoozo ทีวีลาซาด้านะครับ วันนี้ผมจะมาถามคำถามจากทุกคนในห้องนี้ครับ เริ่มแล้วครับ คุณเรียนยังไงครับ คุณเก่งไหมครับ
เรียนขี้หมาขี้หมาครับ
หรอ แล้วคุณดีไหมครับทำงานเนี่ย
ก็ดีครับ
วันนี้เรียนพิเศษเกียนสองมาแล้ว ครับทำอะไรครับ อย่าเฮ็ดตรงอย่าทำอย่างนี้นะครับ คุณทำอะไรครับ
นั่งเล่น
นั่งเล่นเล่นอะไรครับ
เล่นยัง
พูดดีๆครับ มันเป็นรายการครับ
ใช่บอเล่นเล่น
สงสัยเราอยู่โลกไหนไม่รู้ เดี๋ยวเราต้องเอาอุปกรณ์ไมค์ครับมาก่อน ชื่อนี่คืออุปกรณ์ไมค์ครับ นี่จะมารีวิว ตีได้ ตีไม่เข้า โอ้ ไม่เอาแล้ว คลิปกูก็มีแค่นี้ถามใครไม่แดกเลยไอ้สัสอ้าวผมจะร้องเพลงครับ ร้องเพลงครับ บ้าแล้วครับ คนบ้าเข้ามา แล้วยายนี่เขาเป็นอะไรครับ เขาเป็นอะไรครับ อีบ้า โอ้โห โอ้โห สงสัยเป็นอะไรไม่รู้ แล้วก็มีพัดลมตัวหนึ่งขอสัมภาษณ์หนะครับ บอกได้คำเดียวว่าอย่างเดียว ครับ สัมภาษณ์ครับ เป็นอะไรครับ